สวัสดีค่ะ ช่องลำไยค่ะ ช่องลำไยแหสานมือนะคะแหชาวบ้านสานนะคะ วันนี้เรามีแหมานำเสนอขายนะคะ เป็นแหเพาค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เป็นแหเพานะคะ เป็นแห16เสานะคะ เป็นจอมดอกบัวแห16เสาขนาดตา8เซนค่ะ ยาว9ศอกได้เบอร์9เป็นแหเพานะคะ อันนี้เป็นเนื้อแหนะคะไม่ได้ติดลูกนะคะ ลูกค้าไปติดเอาเองนะคะ เพราะว่าเวลาติดแล้วมันไม่ตรงกับที่ลูกค้าต้องการใช้นะคะ บางคนชอบเบา บางคนชอบหนักนะคะ ติดแล้วมันไม่ตรงก็เลยไม่ติดนะคะ คือลูกค้าไปติดเอาเองนะคะสำหรับคนที่ติดได้นะคะ แล้วก็อันนี้เรานำเสนอขายนะคะ990 บาทนะคะ ย้อมถ่วงแล้วรับประกันบานสุดจอมนะคะ ไม่ตาแห่ไม่มีรูดนะคะรับประกัน2อย่างนะคะ เป็นแห่16เสาจอมดอกบัว ขนาดตา8เซน8เซนปลาตัวใหญ่นะคะ ในสระหวานได้นะคะเนี่ยค่ะ8เซนนะคะ ได้เบอร์9ยาว9ศอกนะคะ เป็นแหเพาค่ะ ก็คลิปนี้ก็มีผืนเดียวก่อนนะคะ สนใจคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ